เกิดเหตุโครงสร้างสะพานยกระดับพังถล่ม โครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก โดยไทม์ไลน์เหตุการณ์สะพานพระราม 2 ถล่ม เมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 15 มีนาคม 2568 เริ่มตั้งแต่เวลา 1 นาฬิกา 48 นาที ศูนย์วิทยุพระราม 199 รับแจ้งเหตุโครงสร้างสะพานถล่ม พระราม 2 ซอย 17 ถึง 25 เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยเร่งเข้าพื้นที่ เวลา 2 นาฬิกา 5 นาทีสามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาได้ 5 ราย นำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง 2 นาฬิกา 27 นาทีพบผู้บาดเจ็บติดอยู่บนตอม่อสะพาน 1 ราย กำลังให้การช่วยเหลือ 2 นาฬิกา 50 นาทีเจ้าหน้าที่นำรถเครนและรถกระเช้าขึ้นช่วยเหลือผู้ติดค้างบนตอม่อสะพาน 2 ราย เวลา 3 นาฬิกา 1 นาทียืนยันช่วยเหลือผู้บาดเจ็บออกมาได้ 16 ราย เป็นชาย 12 ราย หญิง 4 ราย และพบผู้เสียชีวิต 2 ราย ขณะยังมีผู้สูญหายอีก 27 ราย เวลา 3 นาฬิกา 16 นาทีพบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 2 ราย จากการค้นหาในโซน A และโซน D จากนั้นเวลา 3 นาฬิกา 29 นาทีพบผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 1 ราย รวมผู้เสียชีวิตล่าสุดเป็น 5 ราย เจ้าหน้าที่ยังคงระดมกำลังค้นหาผู้สูญหายที่อาจติดอยู่ใต้ซากโครงสร้าง โดยใช้อุปกรณ์พิเศษรวมถึงสุนัขในการค้นหา พนักงานขับรถปูนผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า ขณะกำลังเทคานปูนเชื่อมต่อระหว่างเสาตอม่อ ตนได้ยินเสียงโครงสร้างสะพานดังขึ้น ก่อนจะพังถล่มลงมาอย่างรวดเร็ว ภาพมุมสูงแสดงให้เห็นว่าโครงสร้างที่พังถล่มลงมา ส่งผลให้ทางด่วนถูกตัดขาด ส่งผลกระทบต่อเส้นทางสัญจรในพื้นที่ เขตบางมด บางขุนเทียนและจอมทอง ซึ่งเป็นเส้นทางหลักเข้าสู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร โดยถนนจอมทองบูรณะที่อยู่บริเวณจุดเกิดเหตุไม่สามารถสัญจรได้ทุกช่องทาง เนื่องจากเจ้าหน้าที่ต้องกันพื้นที่สำหรับการค้นหาและกู้ภัย โครงสร้างที่พังถล่มในครั้งนี้เป็นแบบเดียวกันกับสะพานพระราม 2 ที่เคยเกิดอุบัติเหตุมาก่อน โดยเป็นโครงถักเหล็กขนาดใหญ่ รองรับน้ำหนักคานปูน ซึ่งประกอบชิ้นส่วนของโครงสร้างสะพานก่อนจะพังถล่มลงมาทั้งหมด สาเหตุของโครงการพังถล่มในครั้งนี้ยังคงต้องรอการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญและคำชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สรุปเบื้องต้น โดยเบื้องต้นมีการรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตรวม 5 ราย บาดเจ็บ 16 ราย และล่าสุดมีรายงานเมื่อเวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีว่า พบผู้เสียชีวิตรวม 7 ราย และผู้บาดเจ็บรวม 27 ราย ขณะที่การทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ขอแจ้งปิดการขึ้นลงทางพิเศษเฉลิมมหานครเป็นการชั่วคราว เนื่องจากเกิดเหตุโครงสร้างที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างเกิดการทรุดตัว บริเวณด้านหน้าด่านดาวคะนอง พื้นที่การก่อสร้างโครงการพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร ด้านตะวันตกในสัญญาที่ 3 ประชาชนที่ต้องการขึ้นทางด่วนเพื่อเข้าเมือง ขอให้ขับรถมุ่งหน้าไปบริเวณแยกบางประแก้ว และใช้ถนนสุขสวัสดิ์เพื่อไปใช้ด่านสุขสวัสดิ์แทน และประชาชนที่จะเดินทางมุ่งหน้าไปทางสมุทรสาคร โดยใช้สะพานพระราม 9 ให้ลงทางออกถนนสุขสวัสดิ์เพื่อมุ่งหน้าไปถนนพระราม 2 ทั้งนี้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ.ขออภัยในความไม่สะดวก